True for You เสนอ รายการเกมโชว์แจกจริงแจกไม่อั้นกับความฮาคูณสอง The sixty Second Game หกสิบ วิพิชิตแสน Tag Team สนับสนุนโดย Prego Pasta Sauce Samsung Curve ยู เอช ดี ที วี กติกา หกสิบ วิพิชิตแสน Tag Team โดยผู้แข่งขันจะต้องเลือกพิธีกรมาช่วยเล่นเกมให้สำเร็จภายในเวลา หกสิบ วินาที จากนั้นสามารถเข้าไปหยิบของรางวัลในห้องได้เลย ก่อนที่ประตูจะปิด หากชนะครบ สิบ เกมก็รับของรางวัลสะสมทั้งหมด พร้อมแจ็คพอตอีก หนึ่งแสน บาท จากครั้งที่แล้วผลการประกบคู่เนี่ยก็ออกมาแล้วนะฮะ โดยหนุ่มโบเนี่ยเลือก tag team กับน้องใบเฟิร์น ส่วนในฟลุกเนี่ยก็ tag team กับคุณโกติ การแข่งขันในรอบที่หนึ่งจะมันขนาดไหนไปชมกันเลยครับ
ถ้าพร้อมแล้วเดลันดอมมา พี่โบจะเจอกับเกมอะไรครับ
ขอไม่เอาทรายไม่เอาตักทราย
มีสองอันให้เลือก มีสองอันให้เลือก เกม ปิงปองสลับโชคและเกมแยกโชคลูกปิงปอง
อ๋อ สบายสบายเบาๆเนาะ
ดูแล้วนุ่มนิ่มสบายๆไม่เหมือนตักทรายของโบงวดที่แล้วนะโอ
ใช่ครับพี่ปุ๊กครับ
ง่าย
เคโอเคฮะ
ไม่น่ายาก
สลับโชคเพราะว่าเราต้องสลับกัน
โอเคโอเค
เอ
มีโชค
โอเค
อเออ
อย่างนี้สบายแล้ว
โอเคโอเค
สลับโชคไหม
เอาสลับโชค
เออ
สลับโชคนะฮะปิงปองสลับโชคเพราะฉะนั้นของพี่ฟุกก็จะได้แยกโชคลูกปิงปอง
ครับ
ค่ะ
อ่ะถ้าพร้อมแล้วน้องฟุกเกมแรกมาเลย
โอเค ครับ
เกมปิงปองสลับโชค เกมนี้ผู้แข่งขันจะต้อง tag team สลับลูกปิงปองให้กลับมาอยู่รวมเป็นสีเดียวกัน ให้ครบตามจำนวนที่กำหนดภายในเวลา หกสิบ วินาทีครับ
ปิงปองสลับโช
อ่า
ค
โอ้โห
กติกาทราบอยู่แล้ว
ทราบแล้วครับผม
อ่ะ
สลับลูกสีขอให้เป็นสีเดียวกันสีอะไรก็ได้
อืม
ใน อะไรเขาเรียกว่าอะไรนะแผงเดียวกัน
อ่า
อ่า
ถ้าพร้อมแล้วน้องโบไปที่จุดสตาร์ทครับ
ครับผม
อ่ะดีถอยหลังนิดนึงนะครับ
พี่บอพร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วนี่คือ The sixty Second Game
หกสิบวิพิชิตแสน tag team
Three, two, one, go!
มาเลย อ่าอ่าสวยงามโอ้เวลาดีไปแค่สามวิเองเวลาดีมาก เวลาดีจริงๆดีมาก ดี งงแล้วงงแล้วเริ่มงงแล้วดีเอาเอาเอายังไงดีโอเค เอางงโอเคครับผมเพิ่งผ่านไปสิบเอ่อยี่สิบละ
ยี่สิบวิ
ยังไง เฟิร์นสีเฟิร์นสีอะไรเอาล่วงล่วงล่วงหนัก เอาเอา
นี่ครับ ปล่อยสบาย
โอเค
เหลืออีกยี่สิบห้า
เร็วกว่านี้ เฮ้ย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 
ค่อย
เฮ้ย เร็วกว่านี้
สิบห้า
สิบห้าวิ เร็วกว่านี้ได้อยู่ได้เฮ้ยเฮ้ยล่นล่นล่น
ว้าย
ยังไง
ไปเลยพี่บอ
ไป เอ๊ะ
อะไรก็ได้หกห้า
ห้า
สี่
สี่สาม
โอ้
แล้ว
มาหนุ่มโบเนี่ยมาทีไรเนี่ยมีเสียวตลอดเลยนะฮะ เพราะกว่าจะสลับลูกปิงปองเสร็จเนี่ยก็เหลือเวลาไม่ถึงสิบวินาที แต่สุดท้ายก็เข้าไปคว้ากล่องปริศนาออกมาลุ้นจนได้ล่ะครับ
กล่องเส้นคิดของเรา
กล่องเส้นคิด
ก็ได้ทำงาน
เดี๋ยวเดี๋ยวฟัน
อะไร
ไหนบอกว่ามันง่ายไง ยากเลย
เฮ้ย
อ่ะ
เฮ้ยง่ายออกไม่ได้เหรอ
เอาล่ะ โอ้โหรังไข่มันลื่นเหมือนกันนะ
มาดูกัน
เฮ้ย
เป็นไง
มีราคาว่ะ
มีราคา
เฮ้ย
มีราคาแล้วมีเสียงแฟกฟรอกแฟกฟรอก
ใช่ ถ้าทางจะเป็นข้าวสาร
ไม่อาจจะเป็นเหรียญหรือข้าวสาร
เออลองดูสิ
และ กล่องแรก
มีราคา
เงิน
นะครับที่น้องโบได้มานั่นก็คือ
มีราคา
ผมเสียวว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ต้อง
โทษนะฮะ
ตื่นเต้นมากเลยฮะ
เสียวแล้ว ไม่ต้องเสียวแล้ว
โทษนะฮะเสียงข้าวเปลือกมันร่วง ใช่แน่ๆเนี่ย
จริงอ่ะ
เนี่ย
ลักษณะจะหลายบาทต่อกิโลกรัมฮะ
ไม่ต้องเสียวแล้ว
อ่ะ
เขาเปลือกกระเด็นออกมาแล้ว
แล้วแล้วโอ้โ
เขาตา
ข้าวสาร
ห
โอเคโอเคโอเค
ได้ช่วยได้ช่วยชาวนา
ฮะ
ครับผม
เยี่ยมฮะ
โอ
นี่นอ้กจาก
ตาย
นอกจากข้าวสารที่ได้ไปเราจะแถมมอดให้ประมาณสองร้อยกว่าตัวนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว มอนไม่เอาเชิญทุกเชิญทุกคนทานข้าวเย็นด้วยกันนะ
เอามอดต้องมีมอดด้วยค่ะ
อ่า
ฮะ
เป็น
ครับผม
โอเค
ข้าวหอมหอมมะลิของชาวนาที่เราช่วยเหลือ
อ่า
ถูกต้อง
ชาวนาไป
โอเคโอเค
เอาละครับน้องโบได้ข้าวหอมมะลิ
เย้
ข้าวสารไปเลย และเกมของพี่ฟลุกนะครับผม
ครับ
ค่ะ
แยกโชคลูกปิงปองมา
เกมแยกโชคลูกปิงปอง เกมนี้ผู้แข่งขันจะต้อง tag team แยกสีลูกปิงปองออกจากกล่องให้ครบตามจำนวนที่กำหนดภายในเวลา หกสิบ วินาทีครับ
แยกโชคลูกปิงปอง
แยกโชคลูกปิงปองอ่าพี่ฟลุกครับทราบกติกาดีนะครับผม
ครับ ครับผม
คิดว่าระหว่างเกมนี้กับเกมของน้องโบเนี่ยอันไหนง่ายกว่ากัน
เกมนี้ง่ายกว่าครับ
เห็นไหมล่ะ
อ่า
โธ
บอกแล้วว่ามีเพื่อนคู่คิดเนี่ย
่ โธ่เห็นแค่นี้ก็ต้องบอกว่าเกมนี้
นะ ครับผม เดี๋ยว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 
เออพอแล้วพี่พอแล้วครับพอแล้วครับ
เฮ้ยพี่ปุ๊ก หิวเหรอพี่ปุ๊กหิวจากไหนวะเนี่ย
มีจูบด้วยเหรอ
เฮ้ย
ช่วงนี้ภรรยาไม่ค่อยได้ดูแลฮะครับครับครับ
อ๋อครับผม
มีจูบคนด้วยเหรอ
ก็อยากให้น้องนี่น้องชาย
ครับครับครับ
โธ่ นี่
อ๋อ
ครับครับ
คุณฟุกคะคุณเห็นแค่นี้คุณก็ว่ามันง่ายสิคะ
ฮะ ฮะง่ายครับ
เกมมันไม่หมดแค่นี้นะคะ
มันยังไงคะน้อง
อะไรฮะ
จะมีนางฟ้าแสนสวย
เฟิร์น
ฮะ
อ่า
เป็นคนเอาลูกปิงปองสีขาว
อ๋อ
ลงไปใส่ในนี้ให้หมดนะ
อ๋
อ๋
คะ
อ
อ่า
อ
ก็ง่ายนี่มันวนอยู่ข้างบนตลอดเลย
และ นางฟ้าทำคนเดียวไม่ไหว
เหรอ
อ่า
มันเยอะ
อ่ะ
ครับ
เลยให้เจ้าชายเขียดตะปาดมาช่วย
เดี๋ยวนะทำไมตัวเองเป็นนางฟ้าแล้วมันไม่มาดีๆด้วยกันน่ะ
ภาษากบ ภาษากบ
เจ้าชาย
ใส่ให้หมดเลยเหรอ
หมดเลยค่ะคุณเจ้าชายเขียดตะปาด
โอ้มันไม่ยากไปเหรอครับอ๋อ
อ๋อมัน
สบายสบายนะ
เดี๋ยว เราต้องทำให้เขาไม่ได้ค่ะเพราะว่า
ไม่เป็นไรเพราะว่ามันอยู่ข้างบนหมดเลย
โอเค
อย่างนี้สบายผมจับล้วงทีเดียวเลย
มาถึงอ่า ปั๊บ
เออเดี๋ยวก่อนค่ะล้วงไม่ได้ค่ะคุณจะมาเอาข้าวสารของเขาไปได้ยังไงคะ
เดี๋ยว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  โอ้ โห
ไม่ได้ค่ะ
เอาจริงก็ไม่ได้ห่วงมากนะ
ไม่คุณข้าวสาร
อ๋อข้าวสารเรากิน
เราอุตส่าห์ไปเอามาจากยากลำบากใช่ใช่
กินได้ทั้งปีใช่กินได้ทั้งปี
เราต้องมีการคนค่ะ
วนเข้าไป อ่ะเปิด โอ้โอเค
ขยับขยับอ่า
ยากเหมือนกันนะฮะ โอ้ เฮ้ยโอ้โห
โอ้โห อะไรจะขนาดนั้น
เกลียดอะไรพี่ครับผมเหมือน
พี่ฟุ๊กครับเราจะวางแผนกันพี่ฟุ๊กจะเป็นคนวิ่งเอาไปใส่แล้วเดี๋ยวหนูให้หนูหาหรือว่า
เอาเอางี้คาดว่าโก้น่าจะถนัดการล้วงมากกว่างั้นผมผมวิ่งไปใส่
ล้วงโอเค ได้ครับ
โอเคครับ
อ่ะพี่ฟุ๊กครับถ้าพร้อมแล้ว
ผมจะรอดูฮะ
พร้อมไหมคะ
พี่ฟุ๊กเชิญที่จุดสตาร์ทครับ
ไปครับ พร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วนี่คือ The sixty second Games
หกสิบวิพิชิตแสนแท็ก
Tag Team
Three, two, one, go!
Go!
มามา
เออเอออ่ะใส่แค่ใส่แค่ใส่ แค่ใส่ เวลาดีเวลาดีเวลาเลิศ โอเคผ่านไปแล้วหนึ่งแถวได้แล้วหนึ่งแถวเวลาดีเวลาเลิศ เลิศเวอร์ผ่านไปแล้วสองแถวเหลืออีกแค่สามแถวเท่านั้นเวลาดีเวลาดีเวลาดีมากๆผ่านไปแล้วสามแถวเหลืออีกสองแถวสุดท้ายเวลาดีเวลาดีมากๆผ่านไปแล้ว
ยี่สิบวิเองยี่สิบวิเอง
เหลืออีกสามอันเหลืออีกสามอัน เหลืออีกสามอันเอาหนักหนักกว่าเดิมสิบเก้าเอาอันสุดท้ายอันสุดท้ายหมดยัง
ไปยังไปไปไป
ไปเลยทองทอง
โอเคเยอะเยอะพี่เยอะ
เวลาดีสิบเก้า
สิบ เก้า
แปด
แปด
เจ็ดหกห้าสี่โอเค เวลาดี
เห็นป่ะ
เออ
ว้ายคู่นี้ก็อลหม่านไม่ต่างกับคู่ที่แล้วเลยนะฮะ ซึ่งพอหาไม่เจอเนี่ยก็เทมันซะเลยจนสุดท้ายเนี่ยก็ทำได้สำเร็จ แล้วในฟลุกเนี่ยก็เข้าไปคว้าสร้อยคอทองคำออกมาจนได้ละครับ
อะโธ่
เดี๋ยวนะ
อะ
ตั้งแต่ทำรายการนี้มาเนี่ย
ครับ
มันขี้โกงถึงขนาดเทออกมาได้ด้วยเหรอ
หาไม่เจอฮะ
มันทำให้ยากกว่าเดิมยัด
มันอาจจะยากกว่าเดิมไง
โลกกว่าเดิมแต่สุดท้ายเวลาดี
ครับ ครับ
คือประเด็นเนี่ยมันไม่ได้ถ้าเปรียบเสมือนฟุตบอลประเด็นมันไม่ได้วัดกันว่าใครเล่นดีหรือเล่นไม่ดี
ค่ะ
ครับ
อืม
ประเด็นมันวัดถึงผลว่าใครเป็นผู้ชนะ
อ่าครับ
ถึงแม้จะมีเวลาแค่สิบวินาทีแต่คุณพระช่วย
ครับ ฮะ
ด้วยสติปัญญาล้ำเลิศของพี่ฟลุก
ครับ
คว้าสร้อยคอทองคำหนึ่งสลึงออกมาได้
คร
โอั
บขอบพระคุณครั้บ
เราก็เอาข้าวไปสู้กับเขาสิ มันไม่ได้วัดกันที่เท่านี้มันวัดกันที่เท่านี้
ฮะ
อ๋อ
โอ้ โทษนะฮะดูกล้ามแขนขึ้นมากเลยครับผม
ครับผม หนักมากครับพี่ตรงนี้
ครับ
คนจะแต่งงานต้องมีข้าวสารไว้กรอกหม้อ
อ่า
ครับผม แต่ถ้ามีทองแล้วเซ็ตก็ไปซื้อข้าวสารเองก็ได้นะ
อ่ะไปกันเรื่อยๆ
ต่อเลยต่อไปพี่ฟงเป็นคน
ครับ
เพราะเรายังไม่รู้
เล่นก่อน
ฮะฮะ
ว่า
สร้อยคอทองคำนี้อาจจะตกไปเป็นของน้องโบก็ได้
อ่
ใช่
หรือข้าวสารที่เราอยากจะกินมากรอกหม้อทุกวันอาจ
า
โอเค
จะเป็นตกของเราก็ได้
เอามา
อ่า
เอ อ
พี่ฟุกหรือเราหยุดตรงนี้แล้วไหม
ไม่ใช่
อย่าน้อยทอง
คุณจะพอคุณจะพอใจอะไรกันง่ายเกินไปหรือเปล่า
โทษครับ
อ่า
เดี๋ยวเวลาออกอากาศจะเหลือฮะ
โอเคครับผม
ถ้าพร้อมแล้วไปกันที่
สักหน่อย
The Random ครับ
ครับ
ผ่านรอบที่หนึ่งกันไปแล้วดูทั้งสองทีมเนี่ยจะยังไม่เข้าขากันสักเท่าไหร่นะฮะ โดยหนุ่มบอลเนี่ยก็รับข้าวสารไปได้ ส่วนในฟลุกเนี่ยก็รับทองคำหนักหนึ่งสลึงเป็นรางวัลสะสมไปได้แหละครับ สนับสนุนโดยโออิชิกรีนที เรโซนาเมน
เอาละครับทั้งคู่ต่อไปจะเจอเกมอะไรพร้อมแล้วเดินแรนดอมมา
อืม
ขอให้ ง่ายๆง่ายๆเลยนะจ๊ะ
ครับ
จ้า แล้วแต่เขา เกมเปลือกแกะเปลือกคาเฮและเกมเปิดขวด
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมีอาการอ่ะทำไม
เดี๋ยวเดี๋ยว
คุณกลับบ้าน
เดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมผู้ช่วยมีอาการอ่ะ
เนี่ย เราเรามีโอกาสได้เลือกก่อนเพราะฉะนั้น
เดี๋ยวฮะ อ่า
คุณมาช่วย เหมือนบุญภาวาสนาส่งไอเกมเมื่อกี้เนี่ย
อ่า
เรา เพิ่มภาวนาให้ให้เฟิร์นเนี่ย
ครับ
เลือกไอสลับโชคปิงปองสลับโชค
สลับไข่
ครับ
แต่เขาก็เลือกตามที่เราคิด
อืม
อันนี้เนี่ยขอให้ง่ายๆนะเพราะเราจะเลือกก่อน
อ่า ครับ
เลือกที่จะเปิดขวดดีกว่า
ดีกว่าใช่ไหม
เพราะว่าตามสถิติแล้วเฟิร์นเคยแกะเปลือกมาสามครั้ง
ครับ ครับ
ตายทั้งสามครั้ง
โอเคฮะ
บอกแล้ว
เออ
มันอาจจะเป็นเปลือกอย่างอื่นก็ได้
อ้า
โอเค
วเพราะฉะนั้น
มันอาจจะเป็นเปลือกอย่างอื่นก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทะเลาะกับใครอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ขึ้นเฟิร์นไม่ขึ้น
ทะเลาะใครอยู่
จะเป็นเปลือกอะไรก็แล้วแต่แต่เราขอเลือกเกมเปิดขวดค่ะ
เปิดขวดครับ
เกมเปิดขวด เกมนี้ผู้แข่งขันจะต้อง tag team เปิดขวดน้ำให้ครบตามจำนวนที่กำหนดไว้ภายในเวลา หกสิบ วินาทีครับ
เปิดขว
อ่า
ด
ได้เห็นกติกาแล้ว
ฮะ
น่าจะกินหมูนะ
สมัยเรียนมหาลัยผมถนัดมาก
อ๋อ
ครับผม
ครับผม
เพราะว่าไป
ทุกวันนี้เบาไปแล้วฮะ
ไปไปรับจ้าง
ทุกวันนี้ เรื่องของเปิดร้านขายของฮะ
อ๋อไปรับขาย
อ๋อร้านขาย
ครับครับ
ของ
ของชำ
พร้อมนะฮะ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วไปกินแบบถุงมัดอย่าง
เอาเกม
ไปเริ่มนู่น
สตาร์ท
พร้อมแล้วจุดสตาร์ทครับ
พวกเรานี่หิวมุกกันจริงๆ
เออ
พร้อมไหมคะคุณฟุก
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วนี่คือ The sixty seconds game
หกสิบวิพิชิตแสนแท็กซี่
Tag
Three, two, one, go!
เวลาดีเวลาดี
อ่า
ยังไม่เริ่ม
เวลาดี
โอ้โห
เร็วเวลาดีมากไปได้เรื่อยๆเวลาดีพี่ฟุกพี่
โหสบายสบาย
อย่าก่อกวนอย่าก่อกวน
เวลาดี เหรอ จะเล่าให้ฟังว่าเวลาดี
โอ้พี่โก้เร็วมาก
พี่ฟุก เวลาดีพี่
พี่โก้เร็วมาก
ชาลิวชะปุยนี่ชาลิวชะปุยเตะเลยชาลิวชะปุยเตะขวา
ชะปุยชะปุย
เจเตะซ้าย
เตะขวาปั่นโค้ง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 
เออ พี่โกเร็วมาก
ไป ไปไป
หมดเวลา
โอ้
โค้ง
โอ้โหเวลา
มีเวลามีเวลา
ใจเย็นเครื่องซักผ้าลากมาเอาแล้ว
ไว้ไว้ไว้
เอาเทปออกเอาเทปออกอ่าลากไป
ไอ้นี่
ช้าๆได้หมด อีกยี่สิบวิ
เออ ได้ไหม
ไป ลากไปเลย โอเค
โอเคได้แล้วล่ะ ได้ แล้ว
เฮ้ยไม่ต้องถ่ายโทรศัพท์
ดูจะเข้าที่แล้วนะฮะ เพราะเปิดขวดเนี่ยใช้เวลาไปไม่ถึง สามสิบ วินาที จากนั้นเนี่ยนายฟลุกเนี่ยก็เข้าไปลากเครื่องซักผ้าออกมาได้อย่างสบายๆเลยแหละครับ
โอ้โหปัจจุบันนี้เมียผมใช้ผมซัก
มุ่งมั่นอะ
นี่พี่ปุ๊บ
มันจะได้เลิกสักที
ใช่ บอกนี่เวลาไปถึง
เฮ้ย
<laughs> เวลา
แล้วเป็นไม่รู้รู้ไหมพี่ว่าเขาเป็นคนที่ฉลาดมากเลยนะข้างบนเขาอะเป็นตู้เซฟ
ฮะ เออ
อ่า
อ่า
เขาปัดตู้เซฟร่วงพี่รู้ไหมว่าในตู้เซฟมีตังค์อยู่เท่าไหร่สามแสนนะพี่
เออโทษนะครับเทคใหม่ได้ป่ะฮะ
ไม่ได้ไม่ได้แล้ว
ปัดเงินสามแสนล่วงเอาเครื่องซักผ้าสองหมื่นบาท
อ่า
โอเค
มันไม่ชัวร์ไงมันไม่ชัวร์
โอเคมาทัวร์ก่อนแต่เป็นไงเกมนี้เป็นไง
เยี่ยมโอ้
สเต็ปเป็นไง
สุดยอด
มาถึงเลยปักปักปักใช้
เปิดเร็วมากพี่โก้เปิดเร็วมาก เร็วทั้งคู่
ใช้เวลาเนี่ยวิหนึ่งประมาณแปดขวดเมื่อกี้เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวก็เกินไป
โอ้โหมันเร็วขนาดนั้น
เยอะไปไหม
เยอะไปเยอะไป
นั่นคนหรือปีศาจ
อ่ะเพราะฉะนั้นเกมเปิดขวด
กลับกลับบ้านเลยได้เปล่า
เดี๋ยวนี่
เวลาเราแพ้อะไรมากๆมันจะหลอนนะมัน
ฮะ
อ๋อเหรอ
จะกลัวไปหมดมันจะแบบ
ครับครับ
ไปเปิดให้ความมั่นใจพี่นิดนึงนิดนึงก็ยังดี
แล้ว แล้ว พี่โบ
ครับ
พี่มีความสะใจมากรู้ป่ะ
ละ
คือถ้าเมื่อกี้เนี่ยเฟิร์นได้เลือกก่อนเนี่ย
ครับ
ฮะ
ครับ
เฟิร์นจะโยนไอ้เกมแกะเปลือกให้พี่แน่นอน
ได้
เพราะมันเหมือนมันเหมือนความหลอนอะ
เออ
เฟิร์นนี่คือหลอนแกะเปลือก
เออ
แกะเปลือกเนี่ย
แหยงมันแหยงไปหมดแล้ว
คือสามครั้งไม่เคยรอดสักครั้ง
เออ ครับ
มาดูกันว่าครั้งนี้จะรอดหรือไม่นะครับผมน้องโบน้องเฟิร์นกับเกมแกะเปลือกฮาเฮ
เออ
เกมแกะเปลือกฮาเฮเกมนี้ผู้แข่งขันจะต้อง tag team แกะเปลือกสิ่งของให้ครบตามจำนวนที่กำหนดไว้ภายในเวลา หกสิบ วินาทีครับ
แกเปลือกฮาเฮ
ฮาเฮมาแล้ว นี่นะ
ครับ
เปลือกลูกอมที่เราเนี่ยเฟิร์นพี่อยากกินลูกอมเม็ดนี้ครับ
อืม
ครับ
พี่มีเวลาให้สิบวินาที
ครับ
อืมจะพี่นานไปเปล่า
แกะให้ไปกินหน่อยพร้อมแล้วที่ two one ไปสิบเก้าแปด เจ็ด หก
มือมือสั่นไปหมดเลยเว้ย
ห้า สี่
ฮัลโหล
เฮ้ย
นี่ไงเรียบร้อยแล้วพี่โก้กินได้เลยครับ
เออเปลือกยังไม่หมดเห็นอยู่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 
เอ้ย
ถือว่าดีถือว่าดี
โอเคใช้ได้ใช้ได้
โอเคนะ
เฮ้ย
ใช้ได้
โอเคนะ
พัฒนาขึ้นพัฒนาขึ้นจริงอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ได้อยู่อ่ะ
แกะเปลือกไฮกติกาทราบแล้วถ้าพร้อมแล้วประจำที่จุดสตาร์ท
ครับ ครับ ครับผม
ถ้าพร้อมแล้วนี่คือ The sixty seconds game
หกสิบวิพิชิตแสนแท็กทีม
Three, two, one, go!
ช่วงหน้ามาเอาใจช่วยว่าทั้งคู่จะแกะเปลือกได้ทันหรือไม่ห้ามพลาดนะครับ สนับสนุนโดย Head and Shoulder True Super Speed Fiber
Three, two, one, go!
โอเคเฮ้ยไวไวอันนี้ไว โอ้สามวิแล้วไป สิบวิแล้ว เฮ้ยได้อยู่
ใช้ได้ใช้ได้ได้อยู่โบสกูตเตอร์สกูตเตอร์
ยี่สิบวิ เวลาดีเวลาดีน่าจะผ่าน สบาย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 ผ่านได้ผ่านได้ผ่านได้
ดูท่าทางทรงไม่ใช่ปัญหาแล้วปัญหาอยู่ที่โบแล้ว
โบ
ไปรอ
ไปรอ โอเค
ไป
ไปเลยพี่โบแล้วสิบวิสิบวิ
เร็วโบเร็ว
โอ้โห สวย
แหม่เกมนี้นะถ้าไม่ได้สาวเฟิร์นเนี่ยนายโบเนี่ยมีสิทธิ์กลับบ้านนะฮะเพราะแกะได้ช้าเหลือเกินแต่สุดท้ายเนี่ยเขาก็สามารถเข้าไปคว้าสร้อยคอทองคำออกมาจนได้แหละครับ
ไอ้เข้าครับผม
เฮ้ยเกลียดเกลียดตอนเดิน
เดินแบบ
หายหายไปเลย
เดินหายไปนะ
เออ
แล้วเราก็คิดว่าโบจะเอาของใหญ่นะเพราะมันเหลือห้าวิหกวิเองโบออกมาพร้อมกับ
หล่อหล่อ
คิดไปแล้วคิดไปแล้ว
เหมือนผู้เชิญ
เออ
โอ้ยขอจับมือทีสุดยอดเออ
รางวัล ได้ค่ะพี่โบ
นี่ธนาธนากรอยู่เป็นนะเนี่ย
เอาหนูไปเป็น เอออยู่
อยู่เป็นอยู่เย็นเลย
ไม่อยู่เป็นถ้าสมมุติว่า
เออ
ครับ
เออเขาเรียกว่ามีปัญหากับเมียเอาหนูเป็นเมียได้ค่ะ
อ่ะ อ่ะไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็ได้โอ้เดี๋ยวสุดยอดนะ
เออไม่ได้ไม่ได้ เออ
อ่าเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
มือสั่นปากสั่น
ถือว่าพัฒนาขึ้นนี่ยอมรับในหลานคนนี้
เฮ้ยขอบคุณมากพี่
หลานคนนี้ก็หนูพัฒนาขึ้นมากครับคุณผู้ชมหลังจาก
เออต่อไปนี้มันจะไม่กลัวเกมแกะเปลือกอีกแล้
ครับผม
เอ
ว
และ ด้วย การพัฒนาของคุณภาสกรพลบูรณ์ทำให้คุณโบธนากร
ธนากร
ครับ
รับไปทองคำหนึ่งสลึ
เย้
ง อ่ะ
โอ้
ตอนนี้ทั้งคู่ยังไปได้เรื่อยนะครับทุกคนผ่านไปแล้วนะครับผมได้ของกันไปคนละสองชิ้นแล้ว
ค่ะ ใช่ต่อไปพี่โบจะเป็นคนเริ่มก่อนกลับมาเริ่ม
นะครับ
ฮะ
ก่อนแล้ว
ครับผม
ไปกันต่อกันครับกับที่ The Random
ผ่านรอบที่สองกันไปแล้วดูคู่พิธีกรของเราจะช่วยผู้เข้าแข่งขันได้มากเลยทีเดียวนะจ๊ะซึ่งรอบนี้หนุ่มโบเนี่ยก็รับทองคำหนักหนึ่งสลึงไปได้ส่วนในฟลุกเนี่ยก็รับเครื่องซักผ้าเป็นรางวัลสะสมไปครับ
ทั้งคู่จะเจอกับเกมอะไรน้องโบจะต้องเลือกก่อนนะครับ
ครับ
The Random มา
มา
อย่ายากนะ
จ้าอย่าพึ่งนะ
อย่าเจอเกมตัดกำลังนะ
ไม่เอาตักทรายนะ
เออ ตัก ตักทรายนะแต่เป็นเกมโดดโป่งแตกและทับโป่งแตก
คือยังไงอะฮะ
เอ่อ
พูดทำไม
ทำไมทำไมคุณโก้ดูเงียบไปฮะ
พูดทำไมว่าอย่าเอาเกมตัดกำลัง
โก้
เมื่อกี้นี่พูดอะไร หลาน ไหนลองแกะเปิดพี่ดูภายในสิบวิสิอยากโดดทับป่องแตกไหม
โอ้โห
เฟิร์น
น้ำตาไหลน้ำตาไหลทำไม
จริงแล้วเนี่ย นี่อานะ
อ่าเลี้ยงมาตั้งแต่เด็ก
เออก็แหมตั้งแต่ผมเปีย
เอา iPad มาให้ตอนกลางคืนเป็นเซอร์ไพรส์
วันเกิดนะซื้อ iPad ไปให้หลาน
เออ
โอ้โห
อย่าให้อาต้องลำบากมากนะ เพราะว่าอาเนี่ยเป็นผู้ถูกรับเราเนี่ยเป็นผู้ถูกเลือก เอาเก็บ
เดี๋ยวจะให้เกมสบายๆไม่ต้องทำอะไรเลยให้เขาทำ
ขอบคุณครับครับผม
โดดโป่งแตกค่ะ
อ่าถ้าแนะนำอย่างนี้เราเลือกเลยโดดโป่งแตกครับอืม
อ่า อ่าเพราะฉะนั้นเราก็ทับโป่งแตก
ซึ่งเกมนี้โก้ถนัดมาก
ดูถนัดแต่ว่าพี่ต้องเหนื่อย
โอเค
แล้วเดี๋ยวโดดโอเคโดดได้อยู่
อ่ะมาเลยโดดโป่งแตก
โอเคโอเค
เกมโดดโป่งแตก เกมนี้ผู้แข่งขันจะต้อง tag team กระโดดทิ่มลูกโป่งให้แตกจนครบ ตามจำนวนที่กำหนดภายในเวลา หกสิบ วินาทีครับ
เกมโดดโป่งแต
มา
ก รักไหมหนูรักไหม
อ่ะ รักมากที่สุด
เออ
นี่อาก็รักหลานมากเลยบอกเลยนะครับผม
เพราะเพราะหลานรู้ว่าอาโดดไม่ถึง
พร้อมไหมฮะ
พร้อมครับพร้อมครับ
อาจะไม่เป็นตัวช่วยให้เขาสิเออ
อ่ะ พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วไปที่จุดสตาร์ทครับอ่า
พี่บอพร้อมนะ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วนี่คือ The sixty seconds game
หกสิบวิพิชิตแสนแท็กที
Tag Team
Three, two, one, go!
ไป
เฮ้ย เฮ้ย
นั่นแหละนั่นแหละโบ
เฮ้ยทำไมไม่ถึงวะ เฮ้ย
ตรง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 
เฮ้ยทำไมไม่ถึง
นี่ก่อนนี่ก่อนโบนี่ก่อนเออถูกต้อง
เออดี
โอเค
ดีมาก
เฮ้ยทำไมไม่ถึงอ่ะ เฮ้ยทำไม
โอเค
ช่วยด้วย เฮ้ยทำไมวะ
เหลือสี่สิบห้าวิ
เฮ้ยเฮ้ย ตรงตรง
เฮ้ยทำไมไม่ถึงอ่ะ
ตรง เฮ้ยมันก็เออโอเคโบโอเค
หัวตรงตรงเฟิร์นหัวตรงตรง
โอเค
เฮ้ยทำไมไม่ถึงอ่ะ
ตรงตรงก่อนโบตรงตรงก่อนโจ๊ะ
เวลาดี
เดินหน้าหน่อยเดินหน้าหน่อยโบเดินหน้าหน่อยโจ๊ะนั่นแหละ
เออ
นั่นแหละโบเดินหน้าหน่อย โอเค
โอเค
โอเคโบสุดยอด
สามลูก
ใจเย็นใจเย็นโบใจเย็นใจเย็น
ตรงตรงเล็งตรง
โบใจเย็นเดินหน้าหน่อย ไม่ใช่
ทำไมไม่ถึงอ่ะ
เออนั่นแหละ
อ่าอ่าโอเคโจ๊ะ
ได้ได้ได้โว้
โจ๊ะถอยหลังมาหน่อยถอยหลังมาหน่อย โอเคเดินหน้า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 เล็งให้ตรงเล็งให้ตรงเล็งให้ตรงก่อน
เฮ้ย
โจ๊ะ โอเคตรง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 อย่างหงายคออ่าตรงตรง ตรงตรง
ไป
ตรงตรง
โถโถโถเกมนี้สาวเฟิร์นเนี่ยโชว์ฟอร์มไม่ออกนะฮะ เพราะโดดไม่แตกเลยสักใบ ปล่อยให้หนุ่มโบเนี่ยโดดอยู่คนเดียว ซึ่งสุดท้ายเหลืออยู่สามใบ ต้องตกรอบไปอย่างน่าเสียดายล่ะครับ
ขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีครับพรีโก้พาสต้าซอส
Samsung Curve ยู เอช ดี ที วี
และที่สำคัญครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วครับกลับมาพบกับพวกเราสองคนพี่น้องได้ใหม่ในครั้งหน้า
แล้วก็ความสนุกในครั้งหน้าด้วย
แน่นอนนะครับวันนี้เราสองคนพี่น้องต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้องมีคนช่วยไหมเหมือนเป็นคู่บัลเล่ต์ไงคู่บัลเล่ต์
เดี๋ยวลองดูสิหนึ่งสอง
เอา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  ไม่ได้ไม่ได้
ไม่เป็นไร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 สาม
สาม
อย่าโลโก้
ตักทรายโลโก้ยักษ์
อย่าโลโก้
เยี่ยมตักทราย
โอ้